สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยนะครับเรื่องของ ใบดาบนะครับ หรือใบอ่อนมันร่วงนะช่วงนี้นะครับ พอดีมีคำถามมาจากทางบ้านนะ ว่าทำไมใบดาบมันร่วงนะครับ คือ ช่วงนี้นะ ฝนมันตกเยอะนะครับ แล้วก็ฝนมันตกหนักด้วยพายุมันเข้านะ อย่างช่วงที่ผ่านมาก็มู่หลานนะครับ พายุมู่หลานเพิ่งเข้าไปนะครับ อย่างก็เลย มีทางบ้านถามมานะครับว่า เอ้ยเขาเจออาการใบดาบมันร่วงนะครับ หรือบางครั้งใบอ่อนมันก็ช้ำนะครับ ใบอ่อนมันช้ำขอบใบมัน ไหม้นะครับ มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะ คือจากที่ผมเจอเนี่ย ช่วงหน้าแล้งนะครับ จะไม่มีอาการนี้เลยนะ ก็คือใบอ่อนใบเขาจะสวยนะครับ ช่วงหน้าแล้งอ่ะคือเขาจะไม่ค่อยทิ้งใบ แต่พอมาช่วงหน้าฝนยิ่งเป็นช่วงที่ฝนตกหนักๆเนี่ยโอ้โห ร่วงเยอะครับเนี่ยอย่างของผมเองมาดูใต้โคนนี่ครับก็ยังมีนะเนี่ยใบดาบเนี่ยใบดาบมันร่วงนะครับ นี่เห็นไหม ใบดาบมันร่วงนะครับ นี่ใบดาบนะครับ นี่ใบดาบมันร่วงนะครับ นี่ใบดาบนะครับ เห็นไหม ใบดาบมันร่วงนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าฝนมันตกหนักนะครับ ฝนมันตกหนักแล้วก็มันเกิดอาการช้ำน้ำฝนนะครับ ช้ำน้ำฝนก็คือฝนมัน ตกหนักเกินนะครับ แล้วก็เม็ดฝนมันอาจจะไปโดน ตรงข้อของใบดาบนะครับ โดนช่วงประมาณตรงข้อประมาณนี้ครับ ตรงข้อประมาณนี้ ใบดาบมันก็จะ ช้ำนะครับ มันจะถ้าเขาไปโดนตรงข้อนี้มันก็จะช้ำนะ อย่างเห็นไหมของผมก็จะมีร่วงหายไปนะครับ ดูลักษณะนะครับ ใบมันจะทิ้งช่วงนะครับ ก็คือใบมันจะร่วงไปนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่คือใบร่วงไปแล้วนะครับ นี่อย่างนี้ก็เห็นเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ตามข้อเนี่ย ใบมันไม่มีนะ ก็คือว่ามันร่วงไปเหมือนกันนะครับ จากที่ผม เจอเนี่ย ผมจะเจออย่างที่บอกนะ มันจะเจอช่วงหน้าฝนที่ฝนตกหนักๆนะครับ ใบดาบมันก็จะร่วงได้อย่างนี้นะครับ ก็ อย่างของผมเองเนี่ย ผมปลูก ในป่ากล้วยนะ ของผมก็จะมีพวก มีต้นกงต้นกล้วยนะครับช่วยอยู่บ้างนะครับ มันก็เลยไม่โดนฝน 100% นะ แต่สำหรับท่านที่ปลูกในที่โล่งนะครับ มีแต่ต้นทุเรียนล้วนๆเลยเนี่ย ท่านจะเจออาการนี้เยอะกว่าผมแน่นอนนะครับ ก็คือใบดาบ หรือบางครั้งเป็นใบอ่อนเลยนะ แบบใบที่เริ่มกลางออกมาอย่างเงี้ย ถ้าฝนตกหนักๆมันก็ร่วงได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีฝนมันไปโดนตรงข้ออย่างเงี้ยนะ ซึ่งข้อใบเนี่ย ข้อใบตรงนี้มันจะหักง่ายนะครับ ข้อใบตรงนี้ มันจะหักง่ายนะเนี่ยตรงข้อใบเนี่ยถ้ามันโดน ฝนลงมาเยอะๆเนี่ยมันอาจจะช้ำได้นะครับ แล้วก็มันอาจจะหักได้ แล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือขอบใบไหม้นะครับ ขอบใบไหม้เนี่ย มันเกิดจากการคายน้ำมากนะครับ การคายน้ำมากกว่าการดูดน้ำขึ้นมานะ มันจะเป็นช่วงที่สภาพอากาศนะครับเป็นอาจเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกอย่างนั้นนะครับ ต้นไม้เขาปรับตัวไม่ทันนะเขาเร่งคายน้ำออกมาเยอะนะครับ พอเขาเร่งคายน้ำออกมาเยอะเนี่ย ความชื้น ในบริเวณพื้นที่ที่เราในแปลงปลูกเราเนี่ยมันเยอะนะครับ เพราะว่าฝนมันตกอย่างของผมเนี่ยฝนมันตกทุกคืนนะครับ กลางวันมันร้อนนะครับ กลางคืนฝนตก ต้นไม้มันปรับสภาพไม่ทันครับเขาเร่งการคายน้ำนะครับ ให้คายน้ำออกมาเยอะทีนี้ สภาพอากาศมันชื้นนะครับ มันทำให้ปากใบตรงนี้เป็นแผลได้นะ ช่วงปากใบนะครับ ช่วงปากใบก็คืออยู่ที่ขอบใบนะครับ อยู่ที่ขอบใบ พอมันเป็นแผลเนี่ยมันก็เน่านะครับ ขอบใบมันก็จะเน่านะครับ มันก็จะดูเหมือนเป็นรอยไหม้เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เหมือนเป็นรอยไหม้นะ แล้วก็ อาการพวกนี้นะครับ จากที่ผม ประสบมาเนี่ย ถ้าปลูกในพื้นที่โล่งนะอย่างของผมเองเนี่ยมันก็จะมีบางต้นนะที่มันไม่มีร่มต้นกล้วยอยู่อย่างเงี้ยผมก็กางสเลนนะครับไอ้ต้นที่ผมกางสเลนเนี่ยผมสังเกตดูว่า ใบดาบมันไม่ค่อยร่วงนะครับ ใบดาบมันแทบจะไม่มีร่วงเลยนะครับ แล้วก็ใบมันก็ เขียวเข้มดีด้วยนะครับใบมันก็จะไม่เหลืองนะ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกครับปีนี้เนี่ย สภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อนร้อนก็ร้อนเยอะนะครับ กลางคืนฝนตกกลางวันนี่แบบร้อนมากครับ ร้อนจนแบบผมเองเนี่ยทำงานกลางแดดยังทนไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นต้นทุเรียนก็เหมือนกันนะครับ ใบอ่อนเขาเนี่ยเขาจะไหม้แดดนะ ถ้าไม่มี อะไรมาพรางแสงเขาเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราปลูกในที่โล่งเนี่ยจะเจอปัญหาผมว่าปีนี้อาจจะเจอปัญหากันเยอะนะในเรื่องใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองใบไหม้แดดนะครับ แล้วก็ใบมันขอบใบมันเน่านะ ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า ฝนตกก็ตกหนักครับ พอฝนทิ้งช่วงกลางวันเนี่ยโหแดดร้อนมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าทุเรียนอ่อนนะ ถ้าทุเรียนเล็กนะ ถ้าทุเรียนเล็กก็ควรที่จะกางสเลนให้เขานะครับ ช่วงเวลาที่กางสเลนก็คือ ผมจะกางช่วงตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสามนะครับ ก็คือพลางแดดช่วงเที่ยงจนถึงบ่ายสามนะครับ อาจจะ บางท่านอาจจะกางขึ้นมาตรงๆนี้นะครับสเลนนะครับ คือพรางแดดช่วงประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามก็ได้นะ แต่ของผมเองเนี่ยผมจะกางข้างบนอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะกางแดดช่วงเที่ยงด้วยเพราะแดดช่วงเที่ยงค่อนข้างที่จะแรงนะครับ คือตอนนี้เนี่ยที่ กาฬสินธุ์เนี่ยที่แปลงที่ผมปลูกเนี่ย11โมงเนี่ยก็เริ่มร้อนมากแล้วนะครับ แบบร้อนอยู่ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยบังด้านบนนะครับ คือยก ปักไม้ขึ้นมาสูงๆเลยบังด้านบนเลยบังแดดเที่ยงด้วยเลยนะครับ ไม่ให้เขาโดนแต่แดดช่วงเช้าก็พอนะครับ จนถึงประมาณ 11โมงกว่าๆก็พอนะครับ เที่ยงเนี่ยผมจะบังเขาเลยนะครับ เพราะว่าแดดมันแรงจริงๆครับ ช่วงนี้นะครับ ส่วนวิธีการแก้ปัญหานะของทุเรียนช้ำน้ำฝนนะก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ทดลองดูนะ ทดลองเอาสเลนไปกางดูนะครับ แล้วก็สังเกตรอบใบดูนะครับ จากที่ผมทดลองมาก็คือมันใบอ่อนใบดาบมันไม่ค่อยร่วงครับ เพราะว่าสเลนมันก็ช่วย รับเม็ดฝน แล้วก็มันก็ค่อยๆหยดลงมาใส่ต้นไม้เรานะ เพราะฉะนั้นอาการใบช้ำมัน ก็จะ ไม่มีนะครับ น้อยลงนะ มันก็จะน้อยลงนะลองทำตามผมดูนะครับ เพราะผมทดลองมาแล้วนะ ส่วนต้นที่ อย่างของผมเองเนี่ยต้นนี้เนี่ยผมไม่ได้กางสเลนเพราะว่า เขามีร่มต้นกล้วยอยู่ช่วยพรางแสงช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามอยู่แล้วนะครับ แต่แดดช่วงเที่ยงมันก็ยังจะโดนบ้างนะ ซึ่งฝนมันก็จะลงโดนบ้างนะครับ ใบอ่อนมันก็จะมีร่วงบ้าง ใบดาบมันก็จะมีร่วงบ้างเมื่อกี้ที่ผมหยิบมาให้ดูนะของผมมันก็มีร่วงบ้างนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันเป็นส่วนน้อยนะของผมมันไม่ได้ร่วงเยอะนะ มันเป็นส่วนน้อยนะครับ แต่มันก็มีร่วงบ้างนะ คือถ้าให้ดีแล้วเนี่ย เราควรที่จะเก็บใบเขาให้ได้นะครับอย่างโรคมะเร็งก็เหมือนกันนะครับ อย่างเนี้ยของผมก็มีนะ พวกพงพวกเพี้ยเพราะว่าฝนตกเยอะนะครับ ดูนะครับ ใบอ่อนมีหงิกมีงออย่างนี้นะครับมีหงิกมีงอเนี่ยใบอ่อนมีหงิกงออย่างเงี้ยเป็นเพี้ยนะครับ มันดูดกินน้ำเลี้ยงนะ ตอนช่วงที่เป็นใบดาบนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้มันฝนตกเยอะนะครับยาฆ่าแมลงก็ ฉีดพ่น ช่วงบ่ายอย่างเงี้ยกลางคืนฝนตกนะครับ เปลี่ยนมาฉีดเช้า ฉีดเช้ากลางคืนก็ฝนตกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นยาฆ่าแมลงมันเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกมันเยอะแล้วก็ ความชื้นนะครับ พวกเพลี้ยพวกอะไรเขาก็เจริญเติบโตได้ดีอยู่แล้วนะครับ ในบรรยากาศที่มันมีความชื้นนะ ก็ ต้องหมั่นดูแลนะครับหมั่นดูแลนะครับ อย่างเรื่องเพลี้ยหรือเรื่องฝนเนี่ยมันอาจจะทำให้ใบดาบร่วงนะใบอ่อนร่วงนะครับ แต่ต้นมันก็จะไม่ตายนะ ผมเน้นย้ำเลยนะครับ เรื่องเชื้อรานะเรื่องเชื้อราเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุเรียนอ่อนเนี่ยตายเยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นมันตรวจสอบเรื่องเชื้อรานะครับอย่างแมลงอย่างยาฆ่าแมลงเนี่ยเราสามารถฝนตกเราก็เว้นก็ได้ครับ เพราะว่ามันเขาทำลายแค่ใบอ่อนนะเขาทำลายแค่ใบอ่อนเขาพอทุเรียนเขาแตกใบใหม่ออกมา ถ้าเราดูแลมันได้มันก็สะสมอาหารได้ดีเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเชื้อราเนี่ยมันจะทำให้ต้นชะงักไปเลยนะ เชื้อราเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญนะครับ ที่ทำให้ต้นทุเรียนเล็กตาย เยอะนะอย่างผมเองผมก็ใช้ทั้งเคมีและ ชีวภาพสลับกันนะผมใช้ไตรโคเดอร์มาด้วยนะและผมก็ใช้ ยาเคมีด้วยนะครับ อย่างเฮกซาโคนาโซลนะกับคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์นะครับคอปเปอร์ออกซีคลอไรด์นะครับ พวกนั้นนะผมก็ใช้อยู่นะครับ แต่ถ้า เราสำรวจต้นแล้วนะครับ มันไม่ค่อยเชื้อรา มันไม่ค่อยลุกลามแล้ว คือแบบมันหยุดไปแล้วนะ ผมก็จะหยุดเคมีนะ ก็จะใช้แต่ไตรโคเดอร์มานะครับ เพราะฉะนั้นเชื้อราสำคัญนะ ผมหมั่นให้ตรวจสอบต้นทุเรียนของท่านนะครับ เรื่องโรคเชื้อราเนี่ยเราควรที่จะศึกษาให้ดีนะครับ เพราะว่าเป็นอย่างที่ผมบอกนะ มันทำให้ต้นทุเรียนเราตายได้ง่ายนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ